ผมชื่อศราวุธ พรชัยสิทธิ์นะครับชื่อเล่นชื่อหนึ่งนะครับอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับทำสวนนะครับคือสวนมะพร้าวน้ำหอมคุณราตรีจริงๆสวนเนี่ยเราเริ่มทำมาผมเนี่ยเริ่มมาทำประมาณยี่สิบห้าปีก็โตมากับสวนมะพร้าวเลยนะครับก็เห็นวิธีการทำอะไรมาตั้งแต่เด็กนะครับก็เลยมีความถนัดในด้านนี้ในระหว่างที่เราไปไปทำงานที่อื่นเนี่ยก็กลับมาทำสวนควบคู่ไปด้วยเพราะว่าเรามองเห็นโอกาสว่ามันจะเป็นการสร้างรายได้ที่ยั่งยืนในอนาคตนะครับก็เลยหันมาทำอย่างจริงจังผลผลิตก็จะแบ่งเป็นส่วนหลักๆเลยนะครับคือปลูกแล้วก็เข้าโรงงานแปรรูปแล้วก็ส่งให้กับห้างโมเดิร์นเทรดในในประเทศแล้วก็มีบางส่วนเราได้มีการส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับประเทศที่ส่งออกเนี่ยก็มีจีนมีญี่ปุ่นนะครับมีกัมพูชาพื้นที่ร้อยกว่าไร่เนี่ยก็คือเรามีการบริหารแปลงเนี่ยครับโดยใช้ระบบมาตรฐาน จี เอ พี คือเราดูแลตั้งแต่เรื่องน้ำเรื่องดินที่ใช้เพาะปลูกนะครับและการดูแลทั้งหมดนะครับรวมไปถึงการเก็บเกี่ยวการขนส่งเราวางแผนในการเก็บเกี่ยวเนี่ยให้ผลผลิตเนี่ยออกมาในทุกๆอาทิตย์เพื่อไปสอดคล้องกับโรงงานแปรรูปในส่วนของการตลาดเนาะก็ใช้ การขายผ่านระบบออนไลน์นะครับทั้งเพจทั้งไลน์ จริงๆแล้วเรามีชื่อเสียงมาจากการเพาะปลูกมะพร้าวนะครับก็คือคุณแม่เนี่ยชื่อลาตีนะครับ เริ่มแรกเลยเขาก็จะรู้จักว่าสวนลาตี ตอนเราสร้างแบรนด์เนี่ยเราก็เลยใช้ชื่อแบรนด์ว่าสวนลาตีเลยนะครับเพื่อมันจะได้บ่งบอกความเป็นตัวเราเลย อ่าอย่างแรกเลยนะครับผลิตภัณฑ์ที่เนี่ยมันเป็นพื้นที่เฉพาะนะครับเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกกันว่าพื้นที่สามน้ำเพราะฉะนั้นรสชาติมันจะค่อนข้างจัดมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็การผลิตของเราเนี่ยเราควบคุมได้ตั้งแต่แปลงปลูกจนถึงการแปรรูปนะครับมันทำให้ผลผลิตมีความปลอดภัยสูงแล้วก็ได้มาตรฐาน ครับก็ในส่วนของสวนก็จะมีมาตรฐาน การจัดการระบบ จี เอ พี อันนี้รับรองโดยกรมวิชาการเกษตรแต่ส่วนที่เรากำลังดำเนินการแล้วก็ทำเพิ่มขึ้นมาเนี่ยคือไทย จี เอ พี นะครับซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นการรองรับการส่งออกเลยนะครับ แล้วพอมาในส่วนของโรงงานเนี่ยเรามีมาตรฐานคือ จี เอ็ม พี นะครับแล้วก็มีมาตรฐานอย.นะครับมีทั้งมะพร้าวควันมะพร้าวเจียมี มาตรฐานระบบการสืบย้อนกลับนะครับ คิว อาร์ Code มีมาตรฐาน Tesco Product Packing Standard นะครับอันนี้เป็นมาตรฐานเฉพาะมันก็จะเพิ่มมาจากมาตรฐาน จี เอ็ม พี นี่แหละแต่ว่ามีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาเฉพาะของกลุ่มลูกค้าที่เราส่งนะครับแล้วสุดท้ายเลยก็การตรวจสารเคมีนะครับในห้องแลบอันนี้ตรวจประจำทุกปีก็หลักๆตอนนี้ที่เราได้เริ่มทำกันแล้วนะครับแล้วก็ใช้แพร่หลายอยู่ในกลุ่มมะพร้าวก็คือจะมีโรงปุ๋ยหมักระบบเติมอากาศนะครับก็เป็นการใช้วัสดุ เช่นเปลือกมะพร้าวอะไรเนี่ยที่เหลือจากการแปรรูปเนี่ยนำไปหมักทำเป็นปุ๋ยนะครับแล้วก็มาใช้ภายในชุมชนอีกส่วนหนึ่งก็เป็นการกำจัดศัตรูพืชนะครับก็โดยการ ทำกองล่อด้วงนะครับใช้เชื้อราเขียวเมตาไลเซียมนะครับกับดักฟีโรโมนเป็นองค์ความรู้ที่ ลดการใช้สารเคมีนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเป็นจุดรับซื้อผลผลิตนะครับ คือคนในกลุ่มแปลงใหญ่หรือ คนที่ปลูกมะพร้าวเนี่ยสามารถนำผลิตภัณฑ์เนี่ยมาขายกับเรานะครับแล้วเราแปรรูปไปส่งที่ตลาดอีกเรื่องหนึ่งก็ เป็นการเชื่อมโยงการตลาดเนาะ ทางโรงงานเนี่ยไปเชื่อมโยงการตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาด modern trade หรือตลาดส่งออกแล้วก็มารับซื้อผลผลิตจากในชุมชนนะครับ แล้วเรื่องสุดท้ายเลยก็ เป็นการให้ความรู้นะครับเพราะว่าเรามีตั้งแต่เริ่มผลิตจนแปรรูปจนทำการตลาดเนี่ยมันค่อนข้างครบวงจรของมะพร้าวเราก็เปิดเป็นแหล่งศึกษาดูงานนะครับอันนี้ก็จะไปเชื่อมโยงกับแหล่งท่องเที่ยว เกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดนะครับถือเป็นรางวัลสำคัญนะครับเกี่ยวกับการทำเกษตรเป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับตนเองและชุมชนที่เราเข้าไปมีส่วนร่วม นะครับแล้วเราก็ยังได้ มีการแลกเปลี่ยนเครือข่ายนะครับ กับกลุ่มครอบครัวสำนึกรักบ้านเกิดอีกด้วยครับ